สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ เรามาต่อกันในเรื่องของการทำ Attraction Marketing โดยผ่านกระบวนการที่เรียกว่าเป็น Social Network กันดีกว่า ตอนนี้เรามาเริ่มต้นต่อนะครับในเรื่องของการดึงดูด การที่เราจะทำแรงดึงดูดเนี่ยในตัวเราให้คนสนใจ นะครับ สนใจแล้วทำยังไงต่อครับ สนใจแล้วเราก็สร้างสัมพันธ์ ตัวสร้างสัมพันธ์นี้เราเรียกว่าเป็น relation marketing นะครับ กระบวนการในการสร้างความสัมพันธ์เนี่ยจะมี หลายอย่าง แต่สนุกมากถ้าเกิดว่าเราทำผ่าน Facebook นะครับ เริ่มต้นมาดูนะครับว่า สิ่งที่ผมทำให้ Attraction Marketing มาใช้ใน Facebook เนี่ย ผมแยกออกมาเป็น 3 ส่วนก่อน เราเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะ แบ่ง 3 ส่วนนี้ให้ชัดเจนก่อนเลย 1. คือการ branding branding ก็เป็นเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์นะครับ หรือว่าทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยไปอยู่ในใจของผู้มุ่งหวัง อันที่ 2 ก็คือว่าในเรื่องของการ advertising advertising คือการโฆษณา ทำยังไงให้เขาเห็นเรานะครับ แล้วเขาจำเราได้ นะครับ แล้วก็คุ้นกับเรามากๆเลย เหมือนกับว่าตอนนี้แบรนด์เนี่ยประทับอยู่ในใจเขาแล้ว แล้วประทับอย่างที่เรียกว่าจำได้แล้วก็จำดีด้วย นะครับ นั่นคือการสร้างภาพลักษณ์ แล้วนำภาพลักษณ์มาแปะติดไว้ในหัวใจเขาเลย นะครับ ตอนนี้2อย่างแล้วนะครับ แล้วก็มาดูอย่างที่3นะครับ อย่างที่3จะเป็นเรื่องของการโปรโมท ทำยังไงให้สิ่งที่แปะอยู่ในใจเขาเนี่ย นะครับ แปะอยู่ได้ตลอด แล้วก็เพิ่มการแปะ ไปไว้ในใจเพื่อนของเพื่อนของเพื่อน หรือคนที่เราแอดมาเป็นเพื่อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่เฉพาะผมพูดในเรื่องของ Facebook Marketing ในส่วนที่เป็นการตลาดแบบดึงดูด แล้วเข้าสู่กระบวนการสร้างความสัมพันธ์หรือ Relation Marketing นะครับ ในส่วนอื่นที่เป็น Marketing ที่จะนำมาใช้ใน Traffic หรือมาใช้ใน Facebook จะไม่เหมือนกันนะฮะ ยิ่งคนที่มี Product หรือว่ามีผลิตภัณฑ์นะครับ การสร้างการตลาดในการ distribute สินค้า หรือในการกระจายสินค้าก็ตามเนี่ย จะใช้เครื่องมือใน Facebook ต่างจากที่ผมอธิบายในบทนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เราเข้าใจกันแล้วว่า เราแบ่งการทำการตลาด หรืออาจจะเป็นขั้นตอนก็ตามเนี่ยนะครับ ใน Facebook เพื่อการดึงดูดคน จะมีอยู่ 3 ส่วน นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมา ทำให้เห็นว่าเราใช้เครื่องมือไหนทำอะไร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ อย่างแรกเลยนะครับ เรามาดูว่าในเป้าหมาย 3 ส่วนเนี่ย เราใช้ภาพนิ่งทำอะไร เราใช้ภาพนิ่งในการ branding ภาพนิ่งมีอะไรบ้างครับ คำคมก็เป็นภาพนิ่งนะครับ ในเรื่องของภาพสวยๆภาพ ในการที่เราทำกิจกรรมภาพถ่าย หรือว่าภาพที่มีความประทับใจ ภาพเขียน ภาพอะไรก็ตามนะครับ เอามา branding ด้วยการที่โพสต์ไปแล้วเขาจำเราได้ เพราะนั้นเนื้อหาต้องดีไหมครับ ต้องดี ต้องน่าประทับใจ ต้องไม่ติดลบ เพราะนั้นภาพลักษณ์เราจะบวกอยู่เสมอ เอานะครับ เรามาดูอย่างที่ 2 ถ้าเราไม่โพสต์ภาพนิ่ง เราโพสต์อะไรครับ เราโพสต์วิดีโอ วิดีโอนี้โพสต์เพื่ออะไร เพื่อทำ advertising เท่านั้น วิดีโอไม่ได้เข้ามาเสริมภาพลักษณ์แล้วนะครับ แต่เข้ามาสร้าง การกระตุ้น ในด้านการโฆษณา นะครับ ให้เขาสนใจติดตาม นะครับ เขาจำเราได้แล้วนี่ครับ เมื่อกี้จำได้จำดีแล้วว่าคนนี้โพสต์มามีแต่ดีๆ แต่พอเราโพสต์อะไรที่น่าติดตาม เขาจะติดตามทันทีเลย ตรงนี้คือ advertising เพราะนั้น เราสามารถจะสร้างสื่อ ที่เป็นวิดีโอเนี่ยที่น่าสนใจ ผมแยกออกมาเป็นหลายประเภทนะครับ สื่อที่น่าสนใจเนี่ยมีหลายประเภท รวมทั้งที่เราทำกันเองด้วย จะมีสอนวิธีการทำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้ branding รู้ advertising แล้ว คราวนี้ ในการโปรโมทเราต้องมีเครื่องมือตัวนี้ครับ เราต้องมีแฟนเพจ นะครับ แต่ไม่ต้องรีบนะครับ พยายาม branding ตัวเองก่อน พยายามทำงานให้คุ้นกับสนามนี้ก่อนนะครับ และพอเรา ให้เขาไลค์แฟนเพจเนี่ย จะมีคนมาไลค์ให้เราเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมีวิธีการในการที่จะทำให้เกิดไลค์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราเข้าใจทั้ง 3 เป้าหมายแล้วนะครับ และเป้าหมายทั้งหมดนี้เนี่ย มาสรุปอยู่ตรงนี้ครับ การกดไลค์นะครับในแฟนเพจ เห็นไหมครับ เพราะตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของ Facebook เรื่องของ Facebook ก็จะเป็นเรื่องของโปรไฟล์นะครับที่เรา add เพื่อน นั่นคือความเป็นส่วนตัว แต่พอมาเรื่องของแฟนเพจจะเป็นเรื่องของ Business แล้ว นะครับ จะมีส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิด Business แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เรามาดูว่า นอกจากที่เราจะโพสต์ตรงนี้เป็นแล้ว เราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง ในภาระหน้าที่ของเราในแต่ละส่วนทั้ง 3 ส่วน อยากรู้ไหมครับว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมีค่อยอธิบายทีละเมนูนะครับว่า เรื่องอะไร branding เราต้องเตรียมอะไรนะครับ advertising เราต้องเตรียมอะไร promote เราต้องเตรียมอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ ต้องมาเข้าใจว่าผลลัพธ์สุดท้ายที่เราต้องการนะคืออะไรกันแน่ เราต้องการให้เขากรอกนั่นเอง นะครับ เพราะนี่เป็นกระบวนการของการดึงดูดอะ ดึงดูดมาแล้วเนี่ย เรามาสร้าง relation ด้วยการใช้อีเมล follow up เห็นไหมครับ เริ่มที่จะเกี่ยวกับ ซอฟต์แวร์ตัวอื่นแล้ว เราต้องมาใช้จดหมายติดตามแบบอัตโนมัติอีก เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องทำให้เขาทำไมครับ ให้เขาอยากรู้ ให้เขาอยากได้ ให้เขาอยากเรียน เขาถึงจะกรอก ใช่ไหมครับ เมื่อกรอกแล้วระบบอัตโนมัติมันถึงจะทำงาน เนี่ยนะฮะ เป็นการค่อยๆจูง ค่อยๆจูงเข้ามาสู่กระบวนการในการทำงาน แล้วเราสามารถที่จะ ทำส่วนต่างๆนี้ได้ อย่างชนิดที่เรียกว่าเป็นผู้จัดการเลยนะครับ ผมเรียกว่าเป็นผู้จัดการคืออะไรฮะ เพราะผมจะบอกว่าคุณต้องทำงานล่วงหน้าแน่นอน นะฮะ การเตรียมคอนเทนต์ที่จะโพสต์คุณต้องเตรียมล่วงหน้าแน่นอน การเตรียมวิดีโอคุณต้องสร้างให้เป็น คุณต้องมีการสะสมไฟล์วิดีโอไว้ที่คุณเยอะแน่นอน เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นการทำงานล่วงหน้า คนที่เป็นผู้จัดการ จะทำงานล่วงหน้าเท่านั้น แต่ถ้าคนที่เป็นพนักงานหรือ officer จะทำงานวันนี้ให้เสร็จเลย ทำไม่เสร็จฉันจะทำโอ แต่ถ้าคุณยังต้องเก็บงานของเมื่อวาน คุณเป็น maid เป็นแม่บ้าน เพราะคนอื่นเขาทำเลอะไว้ของเมื่อวาน คุณต้องทำวันนี้ เพราะฉะนั้น คุณจะเลือกเป็นอะไรดีครับ แน่นอนพวกเราต้องเป็น manager แน่นอน นะฮะ ตอนนี้เราจะมามีส่วนหนึ่งที่ผมอธิบายในการสร้างงานล่วงหน้า แล้วก็การตั้งเวลาโพสต์อีก นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ทุกคนเริ่มที่จะเข้าใจบทบาทตัวเองแล้วนะครับ เราต้องเสริมภาพลักษณ์ตัวเองนะครับ เพื่อที่จะให้เขาคลิกเข้ามาแล้วก็กรอก กรอกที่ไหนครับ ต้องมี web form page ซึ่งผมก็จะ สอนถึงการสร้าง web form page อีกนะครับ web form page เนี่ยจะมีอะไรที่แทรกอยู่ในหน้า web form ทำ marketing ให้เราซ้อน marketing ให้ได้อีก ค่อยๆดูไปนะครับ เพราะว่าคนที่เข้ามาเรียน Facebook Marketing ในนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น SME นะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่ทำธุรกิจเครือข่าย MLM อยู่ก็ตามนะครับ เข้ามาเรียนเลยนะครับ ผมยืนยันว่าเรียนตามนี้ทำได้ใช้เป็นแน่นอน เดี๋ยวเราพบกันในเมนูหน้านะครับ สวัสดีครับ